จะสับมาทายลง
เอาเคลียร์ เคลียร์เคลียร์
เว้ย
นี่แหละ
เนี่ยมาทายก็สิไม่ขี้เอ้ยทายเอ้ยไม่เคลียร์หอยก็สิมาทายคลิปกันนี่สิไปลงใส่ได้บาดนี้
เออ เอาเขาจะได้รู้เลยทะเลเรามีอะไรกินบ้างเนาะโอ้ อ่าดีเด้อ
ถ้าเราไปขูดนู้นดีกว่ายาย ขวดแล้วมันก็สิคือกันแหละนะ
โลเท่าไหร่โลสี่สิบ
เฮ้ย ขายหัวนี่หาหยาปัน
ฮะ สี่สิบ
หาไปขายพุ่นหวะ
เออที่ผมเห็นอยู่ตลาดนัดอะ อยู่กับเพิ่น อ่าเขี่ยแป๊บเดียวเนาะ มาแล้วครับพอดีเมื่อกี้ไลฟ์สดนะครับ <laughs> สั่งกาแฟ นี่เขา ครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลแสมสาร นะครับ ทีนี้จุดประสงค์ของผมก็คือ จะพา เอฟ ซี ทางบ้านนะครับหรือทุกท่านนะครับที่อยากจะมาเที่ยวทะเลแสมสารนะครับ ในช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูน้ำแห้งนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงไปตรงชายทะเลเนาะ คนมาหากันเยอะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาหาอะไรกัน ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน ด้านล่างนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ น่าจะได้ยินนะเสียงตับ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 ก็คือเสียงหอยนะครับที่ เขากำลัง กินน้ำนะครับน้ำที่ที่ขาดหายไปนะครับพอเจอแดดร้อนๆเนาะเขาจะแบบจะหายใจนะครับเขาจะทำปากปั๊บปั๊บปั๊บสังเกตได้ โดยที่เราฟังเสียงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเขาอยู่ ไปกันครับ ตรงนี้เขาเดินเจ็บครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหิน นะครับเป็นโขดหิน ทั่วไปนะครับ นะครับก็จะ เป็นบริเวณ โซนที่เข้ามาเคลียร์หอย นะครับดูการเคลียร์ นี่ นะครับก็จะเป็น หอยหวานนะครับ อืมเสียงนี่ครับ นี่เป็นหอยหวานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อือ จะเขี่ยไปเรื่อยๆนะครับตามซอกหิน นะครับเสียงที่เราได้ยินเสียงตับตับก็จะเป็นหอยพวกนี้นะครับ หอยหวาน นี่ครับ ซึ่งเวลาน้ำมันลงนะครับเขาก็จะเก็บ สะสมพวกน้ำที่ยัง ตกค้างอยู่หรือซึมอยู่ในดินนะครับเขาจะเก็บ ไว้ อืมใช่ อืมนี่ครับ ดูโซนฝั่งนู้นครับโซนฝั่งนู้นหลายคนเนาะ เขาจะเขี่ยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ ทะเลเรา นะครับมีอาหารที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูปลา หรือพวกหอยนะครับ แต่ส่วนมาก คนที่มาเที่ยวอาจจะไม่รู้เนาะ ว่าวิถีชีวิตของชาวทะเลเราคือเขาหาอะไรได้บ้างนะครับนอกจากว่าถ้าเราไม่ออกทะเลเราจะทำอะไรกินก็หากินอย่างนี้ครับเนาะ ก็จะมีหอยคนที่เขาขยันเขาก็จะมาหาหอย แล้วก็บางทีก็เป็นอาจเป็น ถ้า คนไหนได้เยอะเขาก็จะไปขายเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับโลนึงก็หลายบาทอยู่นะครับ ครับเป็นเงินเวลาเราไปผัดแล้วทำอาหารแล้วอร่อย นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเปลือกของเขา นะครับที่ตายแล้วนะครับ เนาะที่ตายแล้ว หอยหวานครับนี่ ที่ตายแล้ว บางทีช่วงฤดูนี้ครับเนาะ มันน้ำมันแห้งก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ฤดูนี้เป็นช่วงฤดูน้ำแห้ง อันนี้ก็ใช่นะครับ เนาะ เปลือกหอยหวาน ที่ตายก็ตายครับเนาะ เพราะมันร้อนนะครับ ดู นะครับแสงแดดเผากว่าน้ำจะขึ้นก็ช่วงเย็น นะครับ ตัวไหนที่ขาดน้ำนานๆมันก็จะตายนะครับ ตามวิถีชีวิตของ ธรรมชาตินะครับ
จะสมาทายลง
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์
เว้ย
นี่แหละ
เมียมาทายก็สิมาขี้เอ้ยทายเอ้ยมาเคลียร์หอยก็สิมาทายคลิปกันนี่สิไปลงใส่ได้บาดนี้
เออ เอาเขาจะได้รู้เลยทะเลเรามีอะไรกินบ้างเนาะโอ้ ปาดีเด้อ
ถ้าเข้าไปขูดนู้นดีกว่ายาย ปวดแต่มันก็สิคือกันแหละนะ
โลเท่าไหร่โลสี่สิบ
เฮ้ย ขายหมวกนี่หายากปาน
ฮะ สี่สิบ
หาไปขายพุ่นหวะ
เออที่ผมเห็นอยู่ตลาดนัดอะ ที่เพิ่น อ่าเขี่ยแป๊บเดียวเนาะ นี่ครับ หอยเขาอยู่เนาะหอยหวาน อยู่เป็นแหล่ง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 โอ้ เขี่ยไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะครับการหาอยู่หากินที่ เราต้องปรับสภาพเข้ากับทะเลนะครับหากิน ตาม ฤดูกาลก็แบบนี้แหละครับหลายคน นะครับเริ่มทยอยลงมาครับช่วงเวลาน้ำแห้งเนาะ เหนื่อยยังยาย <laughs> ยายได้เยอะแล้ว ครับหลังจากที่เราหามากันสักพักนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับได้เยอะแล้วครับพอแล้วเรามาหาแค่เอาแค่พอกินครับเราไม่ได้หาขายอะไรเนาะ แค่เอาพอกินก็พอแล้วครับ จ้ะมาดูครับ ดู นี่คือเขาจะล้างหอยเนาะ อืมทำความสะอาดครับ ครับพี่จ้ะ เขี่ยแป๊บเดียวครับ หอยนะครับ ล้างทรายออกครับ ให้มีตะกั่วด้วยล่ะ <laughs> ตะกั่วไว้ตกปลา นะครับเขาก็จะล้างหอยทำความสะอาด หอยหวานครับ มาแล้วครับพอดีเมื่อกี้ไลฟ์สดนะครับ <laughs> สั่งกาแฟ อันนี้เขา ทำความสะอาดหอยครับ บาเดี๋ยว นี่ก็เยอะนะครับ เขาเรียกหอยหวานนะครับ อืม นี่ นะครับเดี๋ยวอีก อีกสักพักนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำก็ จะขึ้นนะครับแถวที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ เนาะ น้ำจะขึ้นไปยันนู่นนะครับ เห็นขอบน้ำไหมครับขึ้นไปยันเขื่อนนู่นนะครับ ถึงบันไดนู่นครับเหลือสามขั้นนู่น ถึงบันไดที่เราทางที่เราลงมาครับ นะครับตรงนี้เขาจะเรียก อ่า นะครับ ส่วนที่ลงตรงนี้เขาจะเรียก หาดสีทองนะครับ หาดสีทองก็คือเป็นชื่อชื่อร้าน นะครับ มันตรงกับเขาจะเรียกส่วนมากเขาเรียกว่าหาดสีทอง หาดสีทองส่วนมากจะเป็นร้านอาหารนะครับ มันจะตรงอยู่กันข้ามนะครับลานอบตตรงนี้ครับ ท่านไหนที่ลงมานะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก บ้านริมทะเลของของซีวิวนะครับนี่ชมทะเลช่วงนี้น้ำมันแห้งนะครับนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะมาสัมผัส นะครับ ทะเลโดยตรงนะครับ เหมือนกับนี่ครับหลาย ๆ ท่านที่ลงมาเนาะหาเขี่ยหอย นะครับนะครับ ลองดูครับผมเนาะใช้เพียงใช้อุปกรณ์เราก็มีแค่ ช้อนนะครับ ช้อนคันหนึ่งแล้วก็กระป๋อง นะครับ กลัวร้อนก็ใช้ร่มเหมือนเจ๊เขาเนี่ยครับ